ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับผมเหมือนเดิมครับ ไลฟ์แบ่งปันพระเครื่องครับผม นะครับ มาดูเหรียญแรกเลยนะครับผม ครับ นะครับ เหรียญหลวงปู่คำมีนะครับผม สายใครก็จัดไปนะครับเนี่ย วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับผม นะครับ ปู่คำมีนะครับผม ครับ เห็นสวยอยู่นะครับ อันนี้ผม เปิดที่สองร้อยบาทครับผม พี่คนไหนสนใจก็ทักมาได้ครับ ไอ ดี ไลน์นะครับผม ครับข้างล่างเลยครับผม วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับผมสองร้อยบาทครับเหรียญนี้ครับผม ต่อไปก็ นะครับผม เหรียญปูเจกนะครับผม วัดละนามสิงห์บุรีสิงห์บุรีนะครับผม นะครับ จงอางศึกนะครับผมรุ่นหนึ่ง ปีสามเจ็ดนะครับผมหลวงปู่เจกนะครับผม ครับ สายใครก็จัดไปนะครับเหรียญนี้เปิดที่สองร้อยบาทนะครับผม ครับ หลวงปู่เจกนะครับผม วัดละนามสิงห์บุรีนะครับผมจงอางศึกนะครับ สายใครก็จัดไปนะครับสองร้อยบาทครับผม ครับผม นะครับต่อไปก็เป็นเหรียญพระครูสุนทรธรรมกิจนะครับผม นี่ครับ สายใครนะครับผมก็จัดไปนะครับผม เหรียญสวยครับเหรียญนี้ครับ ต่อโค้ดคมชัดครับ รุ่นงานปลูกวันทสีมานะครับวัดแก้วเจริญนะครับผม สมุทรสงครามครับปีสามศูนย์นะครับผม ครับ ครับผม พระครูสุนทรธรรมกิจนะครับต่อโค้ดตรงสังกติครับสวยครับ เหรียญนี้ก็เอาที่สองร้อยบาทเหมือนกันครับผม ครับพี่ๆคนไหนสนใจก็ทักแอดไลน์มาปิดได้นะผม ไอ ดี ไลน์ข้างล่างเลยครับ MAN.F1 ครับ สมุทรสงครามปีสามศูนย์ครับผมสวยครับเหรียญนี้ครับ ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญนะครับ ไม่รู้ที่เหมือนกันนะครับผมเหรียญนี้ พระครูอะไรนะครับ วิสุทธิคุณนะครับผมพระครู โอเทพวิสุทธิคุณนะครับผมสายใครก็จัดไปนะครับ วัดโพกพิวัฒน์นะครับผม ครับ ครับผม นะครับส่องกล้องดูแป๊บนะครับผม ตัวเล็กนะครับผม นะครับครบรอบอายุหกสิบปีนะครับยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับ ปีสามศูนย์นะครับผม วัดโภคาภิวัฒน์นะครับผมเนี่ยครับ ฉลองพัดยศนะครับผมเนี่ยครับ พระครู พรหมวิสุทธิคุณนะครับผมเนี่ยครับสายใครก็จัดไปนะครับเหรียญนี้ครับ นะครับ สองร้อยบาทครับผม แอดไลน์มาครับผมปิดได้นะครับผม ครับแอดไลน์ข้างล่างเลยครับ ไอ ดี Line Man F วัน ครับผม